คลิปนี้แอดมินจะพามาชม รถกระบะ 4 ประตูยกสูงของแบรนด์ Mazda กับ Mazda BT50 Pro High Racer รถปี 2013 การออกแบบมาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว จุดเด่นอยู่ที่ช่วงล่างหนึบทำให้การขับขี่ควบคุมรถได้ดั่งใจ รถเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รถกระบะ 4 ประตูยกสูงใช้งานอเนกประสงค์ครบครัน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ชุดไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กเดิมขนาด 18 นิ้ว ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร 150 แรงม้า ปิดท้ายด้วยภาพสไลด์โชว์ภายนอกภายในรอบคันครับ